พามาเบิ่งนาอาลองครับมื้อนี้ ประมาณบ่ายสี่โมง วันพุธนะครับ พุธที่สิบเอ็ด มิถุนา มาเบิ่ง ไร่นาเบิกใหม่ นะครับ แล้วก็เบิกแล้วก็เฮ็ดดันมาเฮ็ดทางตัวนี้นำนะครับ ที่เราเฮ็ดก่อน ช่วงฝนมาแรกๆนะครับ สภาพหม้องที่ ถูกดันมา เฮ็ดทางนี่บ่ค่อย บ่ค่อยติดนะครับ ข้าวบ่งาม แต่ว่าก็ ประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนที่เป็นไร่นาเก่าดันอยู่ทางพู้นก็พอได้อยู่ แต่ว่าดัน ดันออกมาเฮ็ดทางนี่บ่ปานใดนะครับเส้นนี้ นาทาม นะครับ มื้อนั้นมาที่เอาลงเพิ่นก็ เอาท่อมาใส่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวอาจสิพาไปเบิ่งครับ แต่ว่าถ้าไปทางนี้อาจสิยากแหน่ มันน้ำไหลออกจากนานะครับก่อน ลงฮ่อง บานจั่งลงไปห้วยอาลองนะครับ มัน มื้อนี้เห็นเอาท่อมาลงนะครับน่าสิลงแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำทั้งเบิดนะครับน้ำจากแต่ทั้งเทิงพู้นสิมานี่มานี่ ออกไร่นี่นะครับไร่ใกล้ๆเรานี่ ข้ามไปนี่แล้วก็ออกห้วยอาลองนะครับ ที่แรกก็เป็น หม้องนาทามนี่เป็นห้าไร่นะครับ ก็เฮ็ดให้มันเหลือสาม เฮ็ดไร่ใหญ่ๆ นะครับดันไปดันมา ดันไปดันมาก็ ดันบ่แล้วปานใดนะครับก็ พู้นตัวนั้นบ่เกิดนะครับตัวนั้นมันตดมันต่ำกว่า เสียงนกตูม มามาได้ยินดูนะครับ แต่ว่าก็บ่มีปลาแล้วปลาเหลือน้อยแล้วนะครับเอา เอาห้วยอาลองออกนะครับ เพื่อเฮ็ด เอ่อ เป็นคันใหม่นะครับคันห้วยอาลอง แล้วก็มีประตูบังคับน้ำอยู่ทางพู้นนะครับซื้อรถจกพู้น นะครับ โครงการใหญ่ แปดหลักนะครับ งบประมาณแปดหลักนี่ พวกนี้ต่ำ นะครับข้าวบ่เกิด เสียงนกตูม อืม ที่แรกเปิดน้ำไปอยู่ วันนี้ปิดแล้วนะครับ เขาใหญ่เขาแข็งแล้ว ไฮที่สอง เจอหลุม อยู่กลางๆน้อยหนึ่งครับ บ่น้อยปานใด ไฮที่สามก็น่าสิ โอเคนะครับผม ผมได้ไถอยู่ไฮที่สาม แต่ว่าไฮนี่มันสิเหนียวเหนียว นะครับไถยากๆเนี่ย โอ้ย เสียงยังระบิดบิดอยู่ แล้วมือใด มีแห้งนะครับสิย่างไปไปเบิ่งประตูบังคับน้ำนะครับย่างไปประมาณ เกือบกิโลพุ่นละครับ บอก ถ้าเอามอไซค์หรือจักรยานไปได้คือสิดีนะครับไป ไปเบิ่งเรื่อยๆประตูบังคับน้ำมันอยู่พุ่นนะครับ มื้อใด แข็งแรงพุ่นละ <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับให้ที่ว่านก้อนนี่นะครับ เพราะว่าน้ำมันลงนี่ น้ำเบิดมาลงนี่นะครับว่านก้อนเดี๋ยวนี้เขากำลังเพียงศอกนะครับ ถ้าถึกขี้ไก่น่าสิพอดีนะครับนี่ ไอหมี ไอหมีไถปั่น ไอแดงเป็นผู้วานนะครับนี่ มารับจ้าง โอเคครับ หน้าดันไม้กับประมาณนี้ครับ ดันมาเห็ดทางหญ้าเริ่มขึ้นหลายนะครับ หญ้าหนาเลย ตรงข้างทาง เอ้ยตรงทางนี่นะครับ หน้าอลองกับประมาณนี้ครับดันไม้ ได้ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าดันไม้ครับบ่ทันหูใจ ครับลาไป แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ หน้าท่ามห้วยอะลองนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาฮอดหม้องนี้นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณล่วงหน้าผู้ที่กำลังสิกดติดตามให้ช่องรถไถสายหวานครับตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับโกกัว เติบโตไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ